นะครับวันนี้ก็ที่น่าสนใจนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของคุณสรยุทธสุทัศนจินดา ก็พี่น้องประชาชนคงจะได้ติดตาม ข้อมูลข่าวสารนะครับ กรณีคุณสรยุทธออกจากคุกมาก่อนเวลา นะครับคุณสรยุทธออกจากคุกมานะฮะ คือปกติก็ต้องติดคุกประมาณสักแปดปีหกปีก็ยี่สิบสี่เดือนก็ประมาณเกือบเกือบแปดปี ได้รับอภัยโทษสองครั้ง นะครับทำคุณประโยชน์ในเรือนจำ เป็นพิเศษ แล้วก็มีรัฐมนตรีสมศักดิ์ ก็เซ็นให้ พักโทษเป็นกรณีพิเศษ นะครับไม่ใช่กรณีปกติก็คือกรณี กรณีพิเศษ นะนะครับคำว่ากรณีพิเศษก็หมายความว่าไง นะครับก็หมายถึงว่ามีคุณงามความดีเป็นพิเศษ นะฮะนะ นะถึงขนาดรัฐมนตรี นะครับพักโทษเป็นกรณีพิเศษถ้าคนทั่วไปก็คงยังไม่ได้นะฮะเพราะคุณสรยุทธติดคุกประมาณสักปีเศษ ปีสองเดือนสามเดือนอะไรประมาณนี้จากทั้งหมดประมาณแปดปี ติดคุกแค่ปีเศษจากแปดจากประมาณแปดปีเอาเงี้ยหกปียี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสี่เดือนก็เอาสามสิบคูณสิบสองเข้าไปก็สามร้อยหกสิบวัน แต่ถ้าหนึ่งปีก็สามร้อยหกสิบห้า นะครับแต่ถ้าเกิดคิดเป็นเดือนยี่สิบสี่เดือนก็สามสิบ คูณเข้าไปปีนึงก็สามร้อยหกสิบก็อาจจะหายไปไป ห้าหกวัน นะครับนี่ก็ให้ความรู้ไปก็เป็นกรณีที่ได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ นะครับ นะ ทาง กรมประพฤติก็บอกว่าไม่ใช่ วี ไอ พี นะครับ จริงๆแล้ว นะครับจะเรียกว่า วี ไอ พี หรือเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่เป็นกรณีพักโทษเป็นกรณีพิเศษ ซึ่ง อำนาจรัฐมนตรีสมศักดิ์รัฐมนตรียุติธรรมทำได้ แล้วก็มีคนที่ได้รับการ พักโทษเป็นกรณีพิเศษก็มีหลายคนไม่ใช่มีเฉพาะสรยุทธแต่เป็นอำนาจรัฐมนตรี นะครับก็อย่างว่าสรยุทธก็เป็นคนดัง และสมัยอยู่ในเรือนจำก็สร้างคุณประโยชน์นะฮะไปจัดรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำสมัยตอนที่นักโทษนะก่อความวุ่นวายนะครับจำได้ไหม นะครับที่มีโควิดแล้วก็เกิดการประท้วงโกกลัวจะติดโควิดอะไรต่างๆสรยุทธก็มีส่วนช่วย ทำให้ความวุ่นวายจลาจลในเรือนจำนี่มันดีขึ้นช่วงโควิดเนี่ยนะก็ทำให้ได้รับ การพักโทษเป็นกรณีพิเศษจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็คือท่านสมศักดิ์ นะครับก็ก็ก็ทำได้โดยชอบโดยกฎหมายเพราะนั้นใครอยากจะออกจากคุกเร็วๆก็ต้องสร้างคุณงามความดีในคุก เป็นกรณีพิเศษ นะครับและเป็นประโยชน์นะครับกับประชาชนกับเรือนจำกับกรมราชทัณฑ์นะรัฐมนตรีก็สามารถเซ็นให้ได้ นะครับ นะคุณสรยุทธนี่นะก็ติดคุกก็เนื่องจากคดียักยอก เงินค่าโฆษณาช่องเก้าจำได้ไหมสมัยจัดรายการคุยคุยข่าวกับกนก นะคุณกนกจำได้ไหมคุณกนกที่ไปอยู่ช่องท็อปเนชั่น นะครับนะนะแล้วก็เสร็จแล้วก็มีการคิดเงินค่าโฆษณาอะไรเข้าตัวเองเกินไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประมาณนั้นอะราวๆเกือบเก้าปีที่แล้วปีนี้ปีหกสี่ แล้วจากนั้นก็สู้คดีมาเงินก็ใช้คืนไปแล้วทั้งต้นทั้งดอกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านหรืออะไรประมาณนี้เงินต้นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะ ใช้เงินครบแต่ก็ต้องติดคุกนะศาลชั้นต้นถ้าผมจำไม่ผิดก็สิบสามปีหรือไงนะ นะพอศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็เหลือแค่เท่าไหร่หกปีกับยี่สิบสี่เดือน นะครับก็ลดลดไปเยอะ นะจ่ายทั้งต้นทั้งดอกติดคุกอะเพราะอะไรเพราะเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐ โดนข้อหาสนับสนุนพนักงานของรัฐทุจริต นะครับนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องไอ้เงินค่าโฆษณาที่รับไปเกินจริง นะครับนี่ก็เป็นบทเรียนนะครับสำหรับคนดังๆทั้งหลายเนี่ย นะครับนะถ้ามีเรื่องทุจริตมีเรื่องยักยอกมาเนี่ยแล้วถ้าเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐเกี่ยวอสมทเนี่ย มันก็ยอมความไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณสรยุทธโดนคดียักยอกทั่วๆไป มันก็ไม่มีปัญหา นะครับก็ไม่มีปัญหาถ้ายักยอกทั่วไปก็ถ้าตกลงกันได้ก็จบ อย่างเช่นคดีที่จะสกลนครเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลสองฉบับสิบสองล้าน ป้าภัยกับเจ๊รัตเนี่ย ผมดูข่าวบอกป้าภัยบอกไม่อยากเอาเรื่อง ก็ตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ ยังไม่รู้เลย สลากรางวัลที่หนึ่ง หรือไม่ไปแจ้งตำรวจก็ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร นะแล้วก็ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีแต่ก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจจะไปออกหมายเรียกมาทำไม นะครับ คดียักยอกสลากกินแบ่งที่สกลนครเนี่ยนะถ้าผู้เสียหายเขาไม่ประสงค์ดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นความผิดต่อส่วนตัว <coughs> พนักงานสอบสวนเนี่ย จะไปดำเนินคดีต่อไม่ได้นะ นะผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจสกลนครเนี่ยจะไปออกหมายเรียกคนขายสลากมาเจรจาไก่เกลี่ยทำไม เนี่ยงงๆอยู่นะ นะครับมันไม่เหมือนกับคดีคุณสรยุทธ์อันนี้เป็นกรณียักยอก ทรัพย์สินซึ่งเป็นของรัฐอสมท มันคนละประเด็น อันนั้นจ่ายเงินทั้งต้นทั้งดอกก็ยังต้องดำเนินคดีต่อมาคุณจนเป็นที่มานะ จนเป็นที่มาคุณสรยุทธ์ต้องมาติดคุกติดตารางนะฮะทั้งๆที่จ่ายเงินคืนหมดแล้วนะ นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องไอ้สลากสิบสองล้านที่สกลนครน่ะ นะป้าภัยกับเจรัตเนี่ยถ้าผู้เสียหายเขาไม่เอาเรื่องเขาไม่ยืนยันเขาอยากจะรู้ว่าสลากถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะ ตำรวจมันก็น่าจะจบไปไม่น่าจะต้องไปออกหมายเรียกอะไรต่างๆเพราะในคดี นะคดีความผิดต่อส่วนตัวถ้าผู้เสียหายเขาไม่เอาเรื่องพนักงานสอบสวนจะไปดำเนินคดีต่อไม่ได้นะ นะครับนะครับดำเนินคดีต่อไม่ได้นะฝากไว้ด้วยสกลนครเท่าที่ผมติดตามข่าว นะครับและตำรวจก็ไม่มีหน้าที่ไปไกล่เกลี่ยทางแพ่งนะ ศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วนะครับตำรวจไม่มีหน้าที่ไปไกล่เกลี่ยค่าเสียหายทางแพ่งนะ ไม่ว่าคดีรถชนไม่ว่าคดีกู้ยืมอะไรต่างๆเนี่ยคดีผิดสัญญาเนี่ยตำรวจไม่มีหน้าที่นะ ที่ผ่านมามีตำรวจไปไกล่เกลี่ย แล้วโดนด่าตำรวจก็เลยไปฟ้องว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานศาลฎีกาบอกว่าคุณเป็นเจ้าพนักงานก็จริงแต่คุณไม่มีหน้าที่ไปไกล่เกลี่ยคดีความทางแพ่ง คุณไกล่เกลี่ยเฉพาะเรื่องคดีอาญามันไม่มีอำนาจให้ตำรวจไปพิจารณาคดีแพ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย นะเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับพี่น้องครับตอนนี้คนดูอยู่ สองพัน ทาง Facebook แชร์เยอะๆ เข้ามา สองพัน ก็แชร์ สองพัน นะครับคนดูจะได้มากนี่ให้ความรู้ตรงไปตรงมานะครับผมไม่เคยมาอะไรๆต่างๆนะครับตรงไปตรงมา นี่มานั่งกันในมหาวิทยาลัยนะให้ความรู้ตรงไปตรงมาเพราะนั้นก็ฝากตำรวจสกลนครนะ ป้าภัยเขาไม่ต้องการเอาเรื่องแล้วคุณจะไปเรียกออกหมายเรียกเรียก เจรัตมาทำไม แล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าสลากก็ไม่มีแล้วจะไปเรียกมาทำไมคือการจะออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาในคดีความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยผู้เสียหายเขาต้องเอาเรื่องถ้าเขาไม่เอาเรื่องไปดำเนินคดีต่อไปเดี๋ยวจะกลายเป็นหนึ่งห้าเจ็ดดูตามข่าวนะ นะครับผมติดตามข่าวนะถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่ผมว่าเนี่ย คุณจะไปเรียกเขามาทำไมนะก็เขาไม่ได้ประสงค์ดำเนินคดีมันเป็นความผิดต่อส่วนตัว และอีกอย่างสลากก็ไม่มีและพยานหลักฐานมันเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่เพียงพอไปออกหมายเรียกมานี่ก็หนึ่งห้าเจ็ดนะ มาเพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยการจะการจะออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่มีพยานหลักฐานตามสมควรแล้วนะว่าเขาทำผิดอันนี้สลากก็ไม่มี นะป้าภัยก็พูดอยู่คนเดียวนะครับว่าเซ็นเซ็นสลักหลังสลักหลังเพื่อนที่ไปสองคนก็บอกว่าไม่ยืนไม่ยืนยันนะครับ นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะถูกหวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตกลงถูกหรือเปล่าหวยเนี่ย นะรางวัลที่หนึ่งไหมอะไรยังไงไหมแล้วไปเซ็นด้านหลังไม่ได้เซ็นด้านหน้า นะพยานหลักฐานมันเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าไม่เพียงพอไปเรียกเขามาระวังเขาจะเล่นตำรวจกลับนะก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องตำรวจ นะครับ นะคดีนี้ดูดูแล้วท่าทางจะโอละพ่อถ้าไม่เจอสลากมันก็จบหลักฐานไม่มีอ่ะเหมือนกล่าวหาว่าลักทรัพย์ ไปค้นที่บ้านปรากฏว่าเขากล่าวหาว่าลักทรัพย์ไปไปค้นที่บ้านผู้ต้องหาไม่มีทรัพย์ นะครับถ้ามันไม่มีทรัพย์ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรต่างๆแล้วคุณจะไปจับเขาก็หาลักทรัพย์ได้ไงทรัพย์มันไม่มี นะครับ วงจรปิดก็ไม่มีจะไปเชื่อคำพูดของเอ่อป้าภัยคนเดียวได้ยังไงล่ะ นะครับเพื่อนสองคนก็ตอนหลังนี่สอบไปสอบมาก็เริ่มจะไม่ยืนยันแล้วเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานมันค่อนข้างอ่อนนะครับ นะครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับดู สองพันหนึ่ง อยากจะให้แชร์ สองพันหนึ่ง แชร์กันด้วยนะครับ นะสะดุดเป็นระยะระยะไม่เป็นไรครับ นะมันอยู่ในมหาลัยบางทีเน็ตมันอาจจะไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป นะอาจารย์ก็ให้ความรู้ดีมากนะครับนะตรงไปตรงมานะ นะจะกรรมสิทธิ์โอนไม่โอนไม่สำคัญแล้วก็มันไม่เจอหวยอะ ยังไม่รู้เลยเอากลับมาเรื่องสรยุทธ์มีคนไปถามว่าติดคุกสบายไหม นะครับสรยุทธ์เขาก็ตอบดีนะมาถามผมได้ยังไงว่าติดคุกสบายไหม นะครับ นะติดคุกก็ลำบากทุกคนนะครับใครก็แล้วแต่ต้องติดคุกอยู่ตารางเนี่ยลำบากไม่มีใครสบายแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาใครไปเยี่ยม ญาติพี่น้องติดคุกเพื่อนฝูงอย่าถามว่าสบายดีไหมอย่าไปถามนะครับ เพราะติดคุกไม่สบายแล้ว ลำบากทั้งนั้นนะหนึ่ง ทนทุกข์ทรมานใจสามสูญเสียสองสูญเสียความเป็นส่วนตัวไปไหนมาไหนก็ไม่ได้มันทรมานใจสามอับอายขายหน้าเขา ติดคุกติดตารางนี่มัน มันอับอายขายหน้าเขาเนี่ยกลายเป็นคนขี้คุกอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ไม่มีใครที่มันจะสบายแล้ว เข้าใจนะครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์เยอะๆนะตอนนี้คนดู Facebook สองพันสองร้อย ก็แชร์ไป สองพันสองร้อย TikTok เจ็ดสิบหก คน นะครับ YouTube หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ช่วยแชร์ด้วยครับฝากด้วยครับขอบพระคุณทุกหลายครับดอนเมืองชัดเจนสุดยอดครับ อ่านะครับ นะครับก็ให้ความรู้กันเต็มที่นะ